ต้นที่ออกมาก่อนแล้วก็พัฒนายาวต่อไปนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่เด็ดจริงๆครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นสูตรที่เบรกใบนะครับ เป็นสูตรที่ทำให้ใบแก่นะครับ และดอกก็พัฒนาด้วย ไม่ไม่ไปอั้นดอกนะครับ สวัสดีครับ อันนี้พามาชมนะครับ หลังจากเปิดตาดอกไปแล้วนะครับ แปลงที่เราเคยมาครั้งที่แล้วนะครับนะครับ สูตรสองตัวบวกไปนะครับ มาดูนะครับ มันเหมือนจะใบแรงแต่จริงๆแล้วก็เอาอยู่ครับมาดูขิงนี่ครับเห็นไหมครับ ขิงหลุดเห็นไหมฮะ แต่ปึ๊บขิงหลุดเลยนะครับ ถ้าเหมือนจะแรงแต่เอาอยู่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะมาแล้วนะครับ เดินไปทางนี้ดูครับ มากเลย เดี๋ยวก็จะเก็บข้อมูลมาปรับเรื่อยๆนะครับ นี่มาดูต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ดอกชัดแล้วครับ ครั้งที่แล้วมีฝนตกมาเรื่อยๆนะครับ แปลงนี้ตกตกบ่อยอยู่เหมือนกัน ก็มีการที่ปรับสูตรหน่อยนะครับ ให้ปุ๋ยสองตัวบวกนั้น เอนไปทาง หกยี่สิบมากกว่า สิบห้าสองสิบเจ็ดนะครับ เพื่อไปปิดใบขิงครับ ซึ่งฉีดฉีดพ่นไปได้ สองสาม วันแล้วดูตามผลงานนะครับ ก็โห ใบขิงหลุดดีจังเลยครับเนี่ยฮะ ยิ่งถ้าได้แดดแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆเลย ต้นที่ออกมาก่อนแล้วก็พัฒนายาวต่อไปนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่เด็ดจริงๆครับ เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นสูตรที่เบรกใบนะครับ เป็นสูตรที่ทำให้ใบแก่นะครับ และดอกก็พัฒนาด้วย ไม่ไม่ไปอั้นดอกนะครับ แล้วก็ที่มาที่หลังก็ก็เดินต่อครับ ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ สูตรนี้นี่ครับต้นนี้ก็จะมีใบอ่อนนิดๆนะครับ แบบนี้ก็ผ่านไปแล้วครับ ไม่ต้องกังวลอะไร ส่วนต้นเล็กก็จะเป็นในโซนที่เทินยอดแล้วนะครับ พาไปดูนะฮะ ทุกๆต้นก็จะมีการพัฒนาแบบนี้ครับ นี่ฮะก็มีการเห็นยอดชัดเจนแล้ว นะครับเดี๋ยวพาเดินดูทั่วๆเลย นะครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นพัฒนาแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ ต้นนี้ครับที่เคยถ่ายไว้ต้นเล็กที่พัฒนาก่อนเขาก็โอ้โหไม่รอเพื่อนเลย นะครับไปแล้วนะครับ ชัดเจนมากๆเลย เนี่ยครับช่อนี้ที่เคยถ่ายไว้ สวยงามครับ สวยงามมากๆ